สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก๊วงจาก ไอ เอ็ม ที นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะขอมานำเสนอเรื่องของธุรกิจ mobile app นะครับ ก็คงจะมาอธิบายสั้นๆนะครับว่า mobile app นะครับมันมันทำเงิน ให้กับเจ้าของแอปได้ยังไงนะครับ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้อย่างที่เพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันไปแล้วกระแสของ Ripple เนี่ยที่ผมนำมาโพสต์ไว้เนี่ยมัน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 แรงมาก แล้วก็มันทำให้ผมได้ เข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับยังมองไม่เห็นศักยภาพของธุรกิจ mobile app จริงๆนะครับว่ามันจะทำเงินเราได้มหาศาลขนาดไหนนะครับ คนที่ไม่เข้าใจก็เลยมองว่าโมเดลของ Ripple เนี่ยอาจจะเป็นแค่การใช้ mobile app เนี่ย มาหลอกลวงพวกเราเข้าไปสู่ เอ็ม แอล เอ็ม ที่มันเป็น scam หรือเปล่า นะครับ scam หรือเปล่าเกี่ยวกับ Ripple เนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆเข้าใจถึงธุรกิจของ mobile app เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองเห็นถึงโอกาส นะครับที่เกิดมาพร้อมกับ Ripple นะครับ แต่ว่า ในวิดีโอนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับ Ripple เลยนะครับพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ mobile app คืออะไรครับ mobile app คืออะไรเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้ว ถูกไหมครับ mobile app ตอนนี้ที่ฮิตๆมันก็จะมีอยู่สองค่ายถูกไหมครับ เวลาใช้ mobile app ก็พวกพวกคนที่ใช้ mobile app ส่วนใหญ่ก็คือต้องมีพวก iPhone iPad iPod อันนี้คือหนึ่งค่ายของคนที่เล่น mobile app อีกหนึ่งค่ายของคนที่เล่น mobile app ก็คือคนที่ใช้พวก Android นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นพวกมือถือที่แบบที่เขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนนะครับ สามารถลงแอปเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆได้ นะครับ ผมว่าเพื่อนๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ ที่ดูวิดีโอนี้อยู่ นะครับ ใช้แอปกัน ทุกวันอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ว่าเพื่อนๆใช้กัน วันละมากกว่าหนึ่งตัวหรอกผมว่านะครับ น้อยสุดต้องมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ใครมีสมาร์ทโฟน แล้วไม่ได้ใช้ Facebook มีไหมครับ ในปัจจุบัน มันก็อาจจะมีนะ แต่ว่าคงจะน้อยมากนะครับ Facebook เป็นหนึ่งใน mobile app นะครับที่ คนใช้ เกือบจะเยอะสุดถูกไหมครับเกือบจะเยอะสุด คือต้องใช้อะใครมีสมาร์ทโฟนต้องใช้ ลองมาก็อาจจะเป็นพวก ไลน์ หรืออาจจะเป็นพวก WhatsApp อ่าถูกไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะครับว่าเจ้าแอปสามตัวนี้เขาทำมาเพื่ออะไร อย่าง Facebook เนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าคือมันมีเว็บ Facebook อยู่แล้วนะครับ การทำแอปให้ไปอยู่ในมือถือเนี่ย ก็จะเป็นการทำให้ user เนี่ยใช้ Facebook ได้สะดวกขึ้น อันนั้นก็อันนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาทำแอปขึ้นมา แต่จริงๆแล้ว Facebook มีรายได้นะครับจากการ ทำแอปตรงนี้ออกมาอยู่ นะครับ อย่างเคสของ Facebook เนี่ย Facebook ทำเงินจากอะไรครับ ถามก่อน Facebook ทำเงินจากไหน ในปัจจุบัน Facebook ทำเงินจากการ ขายโฆษณาถูกไหมครับ ขายโฆษณา นั่นหมายความว่ายิ่งเขามีช่องทางในการ สร้าง user ยิ่งเยอะเท่าไหร่ นะครับ มีมีการใช้งานแอปเขาหรือว่ามีการใช้งาน Facebook ยิ่งเยอะเท่าไหร่ เขาจะยิ่งได้เงินเยอะถูกไหมครับ นั่นเป็นเหตุผลอย่างนึงที่ Facebook เนี่ยทำ mobile app ออกมา แล้วถ้าไปดูตามสถิติกันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย คนใช้ Facebook เนี่ยมากกว่าครึ่งนะครับ ใช้ผ่านมือถือ นั่นคือเป็น channel ในการสร้างรายได้หลักให้กับ Facebook ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะสูงกว่า เว็บด้วยซ้ำ นะครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆใช้ Facebook App อยู่ในมือถือนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยมันจะมีโฆษณาถูกไหมครับ ใน News Feed เดี๋ยวผมลอง เปิด iPod ขึ้นมานะ อ่าอย่างนี้ครับ ผมเปิด News Feed ของ Facebook ขึ้นมา เดี๋ยวผมซูมให้ดู ใกล้ๆนะครับ อ่าเราจะเห็นนะครับ นี่คือโฆษณานะและเป็นสิ่งที่ทำเงินให้กับ Facebook นะครับ BlackBerry มาลงโฆษณากับ Facebook นะครับ ถ้ามีคนกดไลค์เพจนะครับ หรือแม้แต่ไม่มีคนกดเนี่ยเขาก็ Facebook ก็ได้เงินนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของการทำเงินนะครับ ด้วย mobile app อ่าทีนี้อย่างเคสของ ไลน์ ครับ อย่างเคสของ ไลน์ เนี่ย ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย น่าจะรู้ว่ามันทำเงินยังไง ไลน์ แจกฟรีถูกไหมครับ ไลน์ แจกฟรี แต่ว่า ไลน์ เนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆครับใน App Store อย่างใครมี iPhone ถ้าเข้าไปใน App Store มันจะมีหัวข้อ Top Pay Top Free Top Grossing ถูกไหมครับ ไลน์ นะครับ จะอยู่ที่ Top หนึ่ง นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของรายชื่อ Top Grossing Top Grossing คืออะไร ผมพูดถึง Top Grossing นะครับ Top Grossing ก็คือรายชื่อของแอปที่ทำเงินได้สูงสุด นะครับ Top Pay ก็คือรายชื่อของแอปที่ขายได้มากที่สุด Top Free คือรายชื่อของแอปที่มีคนดาวน์โหลดไปใช้เยอะที่สุด ส่วน Top Grossing คือรายชื่อของแอปที่ทำเงินได้มากที่สุด อ่านึกออกไหมครับ คือแจกฟรีแต่เขาก็สามารถทำเงินได้ ไลน์ทำเงินไปได้มหาศาลนะครับ ด้วยการสร้างฐานข้อมูลของผู้ใช้เยอะๆ เป็นโซเชียล ทุกคนใช้ ไลน์ ถูกไหมครับ ในปัจจุบันเกือบทุกคนใช้ ไลน์ เวลาคุยกับเพื่อนใครมีสติกเกอร์สวยๆ มันก็มันก็เท่ดีถูกไหมครับ เท่ดี ดูมันเหนือกว่าชาวบ้านดี นะครับ และนั่นคือแหล่งที่มาของรายได้ของ ไลน์ ครับ คือการขายสติกเกอร์ชุดละ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ ทำรายได้มหาศาลให้กับ ไลน์ นะครับ รายได้มหาศาลเลยนะครับ อันนั้นคืออีกแนวทางในการสร้างรายได้นะครับออนไลน์ ทีนี้ มีหลายๆคนถามถึง business model ของ mobile app นะครับ ตรงนี้ผมต้องบอกว่า business model ของ mobile app จริงๆแล้วเนี่ยคือแล้วแต่เจ้าครับ บางเจ้าก็ใช้ business model ง่ายๆ คือการขายแอปเลย นะครับ โดยเฉพาะพวกเจ้าใหญ่ๆ ที่อาจจะเป็นพวกเกมนะครับ อี เอ Sport มาทำเกมใน mobile เขาก็ขาย ขายเลยนะครับ ไม่ได้แจกฟรี ขายได้ไหม ขายได้เพราะว่าชื่อเขาแบบ มีคนเชื่อใจอยู่แล้วถูกไหมครับ นั่นคือเคสของพวก Big Name แต่เดี๋ยวนี้ครับจริงๆมีพวกค่ายเล็กๆนะครับ ขึ้นมาทำเงินได้อีกเยอะมาก ด้วยการแจกฟรี แล้วไปสร้างเงินที่หลังคล้ายๆไลน์แบบนี้ นะครับ อ่า นั่นคือช่องทางในการสร้างรายได้จาก mobile app นะครับ ถ้าผมจะเขียนให้มันเข้าใจง่ายนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ทำ Internet Marketing มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นำเสนอเป็นแบบ อีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าใครทำ ไอ เอ็ม มาก่อน เราทำเงินจากเว็บถูกไหมครับ เราใช้เว็บเป็นตัวทำเงิน เราเรียกมันว่า Money Site นะครับ Money Site นะครับ ถ้าอยู่ในธุรกิจของ Mobile App มันก็เปรียบเทียบได้กับตัวแอปนะครับ ตัวแอป มันคือ Money Site แหละ แต่ในธุรกิจของ Mobile App แต่ก่อนเราจะทำเงินเราทำไงครับ ส่ง traffic ถูกไหมครับ ส่ง traffic เข้าไปใน Money Site เราก็ได้เงิน Mobile App เช่นเดียวกันหา traffic ส่งไปในแอปเราได้เงิน นะครับ Money Site นะครับ Money Site เราทำเงินได้ไงบ้างครับ จากเว็บ ง่ายสุดเราก็วาง AdSense ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ ขายของอาจจะเป็นสินค้าของเราเองหรือสินค้าที่เป็น Affiliate Program เช่นเดียวกันครับแอปมันก็เหมือนกันครับ AdSense คือการวางโฆษณาในเว็บเรา แอปมันก็มีพื้นที่โฆษณาเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นของ Google เลยมันก็วาง Ad Block ครับ นะครับ หรือจะขายของก็ได้เหมือนกัน นะครับ จะขายของก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือ ความคล้ายคลึงนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างแล้วก็ทำให้ mobile app เนี่ยมันน่าสนใจมันอยู่ที่ traffic นะครับ มันอยู่ที่ traffic นะครับ เว็บเราหา traffic ยากไหมครับ ผมว่าต้องมีคนบอกว่าทั้งยากทั้งง่าย นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าถ้ามันเทียบกับ mobile app แล้วนะครับการหา traffic ให้เข้าเว็บเนี่ย ยากกว่า mobile app ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าคุณลองไปดูจำนวนเว็บที่มีอยู่ใน Index ของ Google สิครับ มหาศาลมากนะครับแล้วคุณก็ต้องไปแข่งพวกเขาครับแต่ mobile app เนี่ยถ้าไปเทียบกันแล้วนะครับจำนวน mobile app เนี่ยมีน้อยมากถ้าเทียบกับเว็บ นะครับแล้วแอปที่มันเป็นขยะเนี่ยมันก็สามารถสร้างได้ ยาก คือยากกว่าสร้างเว็บขยะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการหา traffic ง่ายกว่ากันเยอะนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันคนใน ไอ เอ็ม ที War Room ครับ เพื่อนๆในนั้นเนี่ยมีคนทำแอปนะครับแล้วก็ไปวางไว้ใน Google Play Store โดยที่ไม่ได้ทำตลาดอะไรเพิ่มเติมนะแค่ทำแอปแล้วไปวาง ได้ traffic หลักแสนครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไร ดีไหมครับ ดีแน่นอน นะครับดีแน่นอนถ้าต้องการทำเงินเยอะกว่านั้นเราก็โปรโมทครับทำการตลาดเดี๋ยวนี้ถูกมาก นะครับเดี๋ยวนี้การการทำการตลาดโปรโมทแอปอะไรพวกนี้ ใน mobile ถือว่ายังถูกมากๆนะครับ อ่า นี่คือวิธีทำเงินคร่าวๆจาก mobile app นะครับสำหรับ วิดีโอนี้จริงๆผมก็คง พูดให้ฟังคร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับว่า mobile app เนี่ยจริงๆมี potential มหาศาลนะครับเสร็จแล้วหลังจากที่ผมอธิบายนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแอปตัวอย่างบางตัวมาให้ดูเพิ่มเติมแล้วกันว่า มันทำเงินกันยังไงบ้างแล้ว แล้วให้เห็นเป็นภาพเลยนะครับ อ่าผมยกตัวอย่างหนึ่งแอปในตำนานครับคนนี้ เจ้าของแอปเนี่ยเป็นคนที่ทำ ไอ เอ็ม มาก่อนนะครับคือโจเอลคอง ใครเคยอ่าน e-book AdSense Secret ของเขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นเป็นระดับกูรูระดับแนวหน้าของการทำ ไอ เอ็ม นะครับเขามาทำแอปที่ชื่อว่า iFart นะครับ iFart เดี๋ยวผมขอเข้าไปซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าครับนี่คือแอปชื่อว่า iFart iFart เป็นแอปที่เอาไว้ทำอะไรครับ fart แปลว่าตด นะครับ iFart ก็คือโปรแกรมที่เอาไว้ทำเสียงตดนั่นเองนะครับเลือกเสียงตดด้านล่าง เสร็จแล้วกดปุ่ม Fart Now ได้ยินเสียงไหมครับ อ่า พระเจ้า โปรแกรมเขียนง่ายไหมครับแบบนี้ ง่ายแน่นอนนะครับ แค่ไปหาเสียงมานะครับ แล้วก็ทำเป็นปุ่มให้กด แจกฟรีนะครับ ตัวนี้แจกฟรี เหมือนเป็น trial นะครับ มีเสียงอยู่ประมาณเนี่ยสิบเสียงนะครับ ถ้าอยากได้เสียงมากกว่านี้ ซื้อครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ แอปตัวนี้ทำเงินไป เจ็ดแสน เหรียญสหรัฐ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ ยี่สิบ กว่าล้านบาทไทย แอปเล็กๆ แอปเดียวนะครับทำเงินไปได้เยอะมาก หรือนะครับ หรือลองมาดูแอปของคนไทยนะนี่เป็นแอปของเพื่อนผมครับ ที่เพิ่งเริ่มทำการตลาดนะครับ เป็นแอปหุ้นนะครับ ผมเคย ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับใน wall ของผมนะครับ แอปหุ้นตัวนี้ชื่อ Market Anywhere อ่ะนี่คือแอป Market Anywhere นะครับเขาก็เป็นแอปที่แจกฟรีนะครับ แล้วเอาไว้ให้ให้คนเล่นหุ้นนะครับ สามารถเข้าไปดูเข้าไปใส่ข้อมูลทางเทคนิค ดูกราฟดูอะไรได้นะครับ ทีนี้เขาก็ทำไว้ครับว่ามันใช้งานได้นะ ปกติเพียงแต่ว่าข้อมูลมันไม่ real time ถ้าอยากได้ข้อมูลแบบ real time คุณต้องอัปเกรดนะครับ ก็คิดเป็น subscription นะครับ ต่อปี หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี แอปตัวนี้เพิ่งอยู่ในช่วงต้นของการทำการตลาดนะครับ ใช้ Facebook Ad โปรโมทนะครับ วันหนึ่งตกประมาณ สิบ เหรียญนะครับ วันหนึ่งเขาได้ประมาณ สิบ เซลล์ครับ สามร้อย บาทต่อวันได้เงินมา หมื่นสองพัน บาท แล้วก็เป็นแบบ bill billing รายปีด้วย ไม่เลวเลยใช่ไหมครับนะไม่เลวเลย หรือแอปนะครับ หรือแอปพวกเกมครับ พวกเกม อย่างตัวผมเองเนี่ยผมเล่นเกมไม่ได้เยอะนะ แต่พอเล่นเกมไหนติดแล้วเนี่ยผมต้องต้องมีการจ่ายเงินเพื่อซื้อไอเทม คือหลายๆคนคงเคยเล่นเกมพวกเกมยิงปืนกันใช่ไหมครับ โหลดมาฟรีอ่ะยิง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 ซอมบี้อ่ะ ยิงไปยิงมายิ่งยากขึ้น ซอมบี้เยอะขึ้น เริ่มสู้ไม่ได้แล้วก็ชักหงุดหงิด ซื้อปืนเลยนะครับ ซื้อปืนเลยเนี่ยแหละ ผมนี่แหละเป็นคนหนึ่งที่ซื้อนะครับ ตอนแรกก็ซื้อลูกซองมายิง อ้าวพอมันเยอะขึ้นอีก ลูกซองใช้ไม่ได้ ซื้อเลเซอร์ต่อปืนเลเซอร์ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยจนเลิกเล่นนะครับ ปรากฏว่าเสียไปก็หลายสิบเหรียญนะครับ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วนะครับ วิจัยมาแล้วนะครับ พวกคนที่ซื้อไอเทมในเกมหรือว่าในแอปต่างๆนะครับ ถ้าเขาลงมือซื้อไปแล้วเนี่ย เขาจะจ่ายให้กับไอเทมเลยไหมครับ ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ สี่สิบเจ็ด เหรียญต่อแอปนะครับ ต่อแอป คือถ้าเขาเล่นประมาณ สิบ เกมเนี่ย แล้วเขาซื้อ item นะครับเขาจะเสียเงินโดยเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ต่อคนเลยนะครับ คือบางแอปอาจจะยังไม่ได้ทำเงินตั้งแต่ต้นแต่อาจจะเป็นการสร้างฐานผู้ใช้งานไว้ก่อนอย่างเช่นแอป อะไรครับติ๊กเกอร์ที่พวกเราเห็นกันครับติ๊กเกอร์ฮิตไหมครับฮิต อยู่อันดับหนึ่งของ top free นะครับแต่ไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ของ top grossing นั่นหมายความว่าติ๊กเกอร์ยังไม่ทำเงินในปัจจุบัน แต่ถามว่ามีคนใช้เยอะไหมคือโตเร็วมากโตเร็วมาก นะครับด้วยด้วยความฉลาดแล้วก็ด้วยกลยุทธ์ที่ ยอดเยี่ยมครับของของทีมติ๊กเกอร์นะครับทำให้มันโตเร็วมากนะครับมี traffic แล้วเดี๋ยวทำเงินทีหลังก็ได้ถูกไหมครับนั่นคือนั่นคือคงเป็นกลยุทธ์ของเขานะครับ อ่ะก็สำหรับตอนนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เห็นภาพกันคร่าวๆแล้วนะครับว่า mobile app จริงๆแล้วมันเป็นแหล่งขุมทรัพย์ นะครับที่จะบอกว่าใหม่ไหม เอ่อมันไม่ใหม่นะครับในปัจจุบัน มันมีคนทำอยู่เรื่อยๆแล้วก็กำลังทำเพิ่มขึ้นแบบค่อนข้างรุนแรงครับยังเติบโตแบบ รุนแรงอยู่ นะครับแต่ถามว่ามันมีช่องว่างให้เราเข้าไปทำเงินได้ไหม ทำได้นะครับทำได้เราไม่ต้องมีแอปที่ ตูมตาม ทำเงินสูงๆทะลุ ฟ้าเราไม่ต้องมีก็ได้ เราอาจจะเลือกกลยุทธ์หรือว่าแนวทางที่ทำแอปที่แบบทำเงินได้สักวันละห้าเหรียญ ต่อแอปมีหลายๆแอป นะครับทำเงินแบบเป็นนินจาครับค่อยๆทีละแอป ก็ทำได้ นะครับแล้วก็ไม่ยากด้วยนะครับแล้วก็ไม่ยากด้วย อ่ะ ส่วนวิธีเริ่มต้นในการเข้าสู่ธุรกิจ mobile app นะครับเดี๋ยวคงต้องแนะนำเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันหรือไม่อาจจะทำเป็น webinar หน้านะครับว่า ถ้าสนใจ ที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ mobile app เนี่ย จะเริ่มยังไงดี นะครับ ก็อาจจะมีไกด์แนะนำทั้งคนที่เป็น programming อยู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่โค้ดไม่เป็นเลยนะครับจริงๆทำได้ทั้งคู่แต่กลยุทธ์อาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ติดตามวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับที่จะติดตามข่าวสารของการทำพวก mobile app นะครับ ผมแนะนำให้ไปไลค์แฟนเพจนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่กัน ก็จริงๆผมสร้างมาพักหนึ่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้โปรโมทมันนะครับแฟนเพจใหม่ชื่อว่า appxygen นะครับ ก็ลองไป search ใน Facebook นะครับหรือไม่ก็ไปเข้า facebook dot com slash appxygen ได้เลยนะครับ appxygen เพราะชีวิตเรา ขาดแอปไม่ได้ นะครับนั่นคือคอนเซ็ปต์ของแฟนเพจใหม่ผมนะครับ ก็ไปติดตามข่าวสารกันในนั้นได้นะครับใครสนใจอะไรก็ไปโพสต์ใน appxygen ได้หรือว่า คุยกับผมหลังไมค์ก็ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จบไว้เท่านี้แล้วกันนะ ครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกับ mobile app Business แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ